สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับหนูค่ะฟ้าใส เขมิกาค่ะ วันนี้ค่ะหนูจะมาอธิบายเกี่ยวกับปฏิกิริยา Dehydration synthesis นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ซึ่งน้ำตาลจากนี้ค่ะ น้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลกลูโคสเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ถ้าเอาสองตัวนี้มารวมตัวกันนะคะ เราก็จะเกิดปฏิกิริยา Dehydration synthesis นะคะ ก็คือการดึงน้ำ H2O ก็คือไฮโดรเจน 2 อะตอม และออกซิเจนอีก 1 อะตอมค่ะ ออกมาจากการสร้างน้ำตาลโมเลกุลคู่ค่ะ ซึ่งจากเดิมค่ะกลูโคสเนี่ยค่ะ สูตรเคมีคือ C6 H12 และ O6 ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเอามารวมตัวกันเนี่ยค่ะ เราจะได้เป็น C12 H24 และ O6 ค่ะ เอ้ย O12 ค่ะ แต่เนื่องจากเกิดปฏิกิริยา Dehydration synthesis นะคะ ก็คือการดึงน้ำออกมา จะต้องดึงไฮโดรเจน 2 อะตอมออกมา และออกซิเจนอีก 1 อะตอมออกมา เราก็จะเหลือแค่ C12 H22 และ O11 ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เป็นน้ำตาลมอลโทสนั่นเองค่ะ เราไปดูอีกอันนึงกันดีกว่าค่ะ เรื่องก็คือน้ำตาลกลูโคสที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว และกาแลคโทสที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเหมือนกันค่ะ เอามารวมกันนะคะ เราก็จะได้เป็นนี่ค่ะ ก็จะเกิดปฏิกิริยา Dehydration synthesis ดึงไฮโดรเจนออกมา ซึ่งสองอันนี้ค่ะ จะได้เป็นน้ำ H2O และแลคโทสค่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือกลูโคสและฟรักโทสค่ะ ซึ่งฟรักโทสค่ะ กับกลูโคสค่ะ เอามารวมกันนะคะ เราก็จะเกิดปฏิกิริยา Dehydration synthesis อีกครั้งค่ะ ก็จะเป็น H2O ก็คือดึงน้ำออกมา และจะได้เป็นน้ำตาลซูโครสค่ะ ที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้ค่ะ หนูขอลาไปก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่น นี่คือช่อง YouTube ของหนูค่ะ หนูฟ้าใสไปน้อย และ Facebook นะคะ ฟ้าใส เขมิกาฟ้าใสค่ะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย